นครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
อยู่ดอก
นะครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋งครับ จำกันได้หรือไม่ครับ
มื้อนี้มื้อนี้บ่ายๆนี่ล่ะ
นะครับ <coughs> วันนี้เมื่อปีที่แล้ว
มันเอายางรถไปส่งเขาไอ้อยู่สารคามอยู่เหรอ
นะครับ วันที่ห้า วันที่ห้า
เออสิบ่กวนอยู่บ่
พฤษภาคม ปีหกห้าครับ คิดพ้อกะน้ำตาสิไหลเนาะ
ขับรถไปเลยแม่นบ่
เพราะว่าหยังติครับ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิเบิ่งก่อนมื้อใดผมอยู่ใกล้
ให้เบิ่งนี่ครับ ให้ดูก่อน
ก่อนวันที่สิบนี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิไล่เวลา
ปึ๊บ
เอาบักโนดไปพร้อมแล้ว
นี่
ถึงไหน
อ่า
เออ
พี่น้องจำได้บ่ครับ บทเพลงนี้ เมื่อปีที่แล้วครับ นะครับ
แม่น
อืม นั่นคือเพลงหยังครับ น้ำตาอีหลาน้อยครับ
เออผมว่ามันสิตีไปทางอื่นผมมีเงินตีน่ะหกหมื่นเชื่อผมบ่
จากปลายปากกา บอสโจเป็นเพลงแรกในชีวิตของเราที่เล่าแต่งจบ
แม่น เมื่อคืนผมก็
แต่งให้สำหรับน้องอุ๋งอิ๋ง นะครับ
เออครับ
และพี่น้องจำได้บ่ครับ ทำไมถึงเกิดเพลงนี้ขึ้นมา
อืม
นะครับ ช่วงนั้นมีกระแสดราม่าครับ
พอเห็นรถไป
ที่ น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ
พอ
เจ็บท้องแล้วขึ้นไปแสดง
พอเห็นรถไอ้เกิดอุบัติเหตุนี่คุณก็เร่ง
ขึ้นไปร้องบนเวที
เออคุณก็
นะครับ
ให้ผมจ่าย
พอแม่พี่น้องเอฟ
เออ
ซี เฮาล่ะครับ
ว่าจะไถ่ว่าจะไถ่ว่าจะไถ่ตอน
ก็ค่อยเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กให้
พอพอรถเสร็จจะไม่ไถ่
นะครับ
คือว่าสิละ
ผมยังจำภาพนั้นได้เลยครับ แบบโอ้โห
เออ
นะครับ คนที่เขาบ่มักนะครับ อืม คนที่เขาบ่มักแต่กี้ว้าย นะครับ เอฟ ซี เฮา คอยปกป้อง เอ่อ บอสโจก็บ่ได้หลับได้นอนเฮ็ดจั่งใดดีน้อเฮา
ว่าไงเนาะ จ่ายดอกก็จ่ายให้เนาะ
แต่งเพลง
ค่าซ่อมก็จ่ายให้เนาะ
ให้ร้องแก้ไปเลยนะครับ จนได้เอาการแสดงนั้นนะครับ
ดอกก็จ่ายให้ครับ
มาขึ้นแสดง อ่า เหตุการณ์นั้นพี่น้องครับ เชื่อหรือไม่ครับ
งวดผมก็จ่ายให้
เฮ็ดให้น้องอุ๋งอิ๋งครับ
อืม
มีความเข้มแข็ง นะครับ จนกล้านำเอาไอ้เหตุการณ์เหล่านั้นเนี่ย มาแสดงเองบนเวที นะ แกงเจ้าของ นะ จนนำ นำขึ้นมาแสดงแกงตัวเองไง เออ พี่น้องกันยังเนี่ย เออ แบบหัวกลายเป็นแบบ คือสามารถผ่านดราม่าไปได้ อ่า เพราะได้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้บอสโจ
ครับ
นะครับ หลายหลายคน support กับเหตุการณ์เหล่านั้น นะครับ กับเหตุการณ์เหล่านั้น อ่า
มันก็ว่าพี่เป็นตำรวจนะ
เอ๊ะ มันสิมีเสียงบ่เนาะ อ่า เดี๋ยวเด้อ ผมมาจะ โอ้นี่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 ครับบทเพลงนี้ครับ นี่ผมว่าจะเปิดให้แต่มันมีเสียง นะครับเนาะ นี่ครับ น้ำตาอีหลาหน่อยครับ บทเพลงนี้ ถูกปล่อยเมื่อวันที่สิบเก้าพฤษภาคม นะครับ บอสโจแต่งเอง เมื่อเสร็จเมื่อประมาณตีสามกว่าของวันที่ห้า นะครับอยู่ข้างศาล อ่า <coughs> อยู่ข้างศาลนี่ยังเนี่ยแหละพี่น้องครับอยู่โคราชนี่แหละ อยู่โคราชนี่เลย นะครับข้ามทางรถไฟไปสิเป็นศาลยัง นะครับอยู่โคราชโคราชเลย นะครับผมจำได้วันนั้นนะฮะที่วันนั้นผมขึ้นผมขึ้นไลฟ์สดนะครับแล้วผมว่าเอ้าพี่น้องนะครับถ้าพี่น้องให้กำลังใจกันเออผมก็สินำ ช่อดอกไม้ นะครับที่เป็นเงินนะครับที่ที่เอาเงินใส่ มาให้พ่อโจกับน้องอุ๋งอิ๋ง อ่าสองช่อ ผมตีรถมาจากกรุงเทพ นะครับเลิกงานปุ๊บ อ่า ถ้าพี่น้องจำได้ตีรถมาจากกรุงเทพตามคำ ที่บอกไว้ อ่าเอามาให้เมื่อนั้นและเป็นวันที่แต่งเพลงนี้จบเพลงนี้ ผมมักแห้งครับ อุ๋งอิ๋งคนนี้ไม่ลืมพระคุณที่ท่านการุณ ไปฟังนะครับอยากให้ฟังอีกอีหลี นะครับน้ำตาอีหลาหน่อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง กลั่นจากใจ ปลายปากกาพ่อโจยมนินทร์ นะครับ คำร้องพ่อโจยมนินทร์เนาะ นะครับโปรดิวเซอร์ทันทนายเอ ทีมพี่น้ำเพชรถ่าย นะครับคือเป็นเพลงนี้เนี่ย มันเกิดจากเหตุการณ์จริงนะผมคิดว่ามันรองเป็นเพลงที่เกิดจากเหตุการณ์จริง รองมาจากอ่า หอบฝันมาหลังฮ้านเนาะหอบฝันมาหลังฮ้านก็คือ น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เดินเดินมากับแม่ย่างก้าวเข้ามาแล้วมาอยู่บนสาวน้อยเพชรแพงนั่นคือหอบฝันมาหลังฮ้าน นะครับแล้ว เพลงนี้คือเกิดดราม่า แล้วน้องอุ๋งอิ๋งผ่านมาได้ยังไง อ่า นี่มันเป็นการเล่าแบบว่า ขนลุกนะครับ หนาสงสาร นะครับแต่ลิตนนี่แหละเออ แล้ว ศิลปิน อืม ที่จะเดินตามหาความฝันนะครับ ที่มี น้องอุ๋งอิ๋งเป็นไอดอล อยากให้เห็นเพลงนี้อยากให้เบิ่งเพลงนี้แต่งมาจากเรื่องจริงผมให้เลยเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยผมว่า นะครับ เจ็บท้องปานใดนะครับก็สิขึ้นเวที พ่อโจก็ถามนะครับสิไหวบ่ล่ะลูก นะครับ แต่ว่าพี่น้องเฮาก็ถาอยู่หน้าเวที ทุกคนถามไทยเบิดอีหล่าอุ๋งอิ๋งอยากจะขึ้นแสดงเอง นี่คือดราม่าที่แรงที่สุดเลยนะครับสำหรับปีที่แล้วนะ ผมยังจำได้เออคือบางคนเพิ่นบ่เข้าใจคำว่าศิลปิน แต่น้องอุ๋งอิ๋งมายังไม่ถึงปีไงมกรากุมภามีนาใช่ไหมประมาณเมษา ประมาณสี่หาเดือนแล้วโดนดราม่าตัวนี้น้องอุ๋งอิ๋ง ขึ้นบนเวทีทั้งที่ตัวเองร่างกาย นะครับเจ็บท้องจนสิย่างบ่ได้ นะครับแบกขึ้นไปได้ยังไงกับความเจ็บปวดนะครับ อีหล่าเว้าคำหนึ่งว่า ขนลุกไหม ผมคิดพ้อเหตุการณ์นั้นนะครับ อีหล่าเว้าคำหนึ่งว่า <coughs> พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เพิ่นถ่าอีหล่าหลาย ถ้าสมมุติหลาบ่ออกไปแฮงสิแย่ น้องอุ๋งอิ๋งก็เว้ากับบอสโจ จนได้มาเว้าจนบอสโจได้มาเว้าว่ามันก็เป็นวิธี เอ่อที่ ดีที่สุดแหละในตอนนั้น ถ้าน้องอุ๋งอิ๋งบ่ออกไป พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เต็มหน้าเวทีเพิ่นสิว่าจั่งใดเจ้าภาพเพิ่นสิว่าจั่งใดบอสโจยืนกับแม่หน่อยยืนพากันยืนอยู่ข้างล่างเอออยู่หลังเวทีอยู่ข้างๆนะครับเป็นห่วง นะครับ แต่ด้านหน้าเวทีพี่น้องครับ ไม่ คือเขาเรียกว่า ตาลิตนนี่หลาแบบคือไม่ติเลยไม่มีติเลยนะครับ อืมเราถามว่าเป็นอย่างที่เกิดเพลงนี้มันเกิดการติติงจาก โลกโซเชียลที่บ่มักอีหลานะครับเพราะว่าตอนนั้น น้องอุ๋งอิ๋งยังไม่ได้ผ่านมาถึงขนาดนี้ไง ประมาณแค่สี่ห้าเดือนนะครับเออ คือ มันยังมีคนที่ไม่ชอบแล้ว เขาพยายามสาดโซเชียลใส่อยู่ตลอดตอนนั้น นะครับ เอออ่ะพี่น้องครับ คลิปนี้ก็อยากสิมาเว้าถึง บรรยากาศวันนี้คือคือวันสำคัญอีก วันหนึ่ง เมื่อปีที่แล้ว นะครับของบอสโจกับน้องอุ๋งอิ๋ง บอสโจเป็นเพลงแรกในชีวิตของเราที่เราแต่งจบเพื่อที่จะให้ติดตัวอยู่กับน้องอุ๋งอิ๋ง นะครับและจำดราม่าเรื่องนี้ไว้ว่าน้องอุ๋งอิ๋งมีความเข้มแข็งขนาดไหนศิลปินนะครับให้มีความคำว่าสปิริต อ่าให้เบิ่งอีหลาอุ๋งอิ๋งเป็นตัวอย่าง นะครับ ไปเบิ่งกันได้ครับ ไปเชียร์ไปคอมเมนต์กันได้คือเก่าน้ำตาอีหลาหน่อยนะครับ เพลงนี้ถูกปล่อยที่ ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงตอนนี้ห้าล้านวิวแล้ว ปล่อยวันที่สิบเก้า นะครับขอบคุณทุกการรับชมรับฟังกันพี่น้องครับวันนี้ทำการแสดงอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ นะครับตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางไปนะครับเมื่อคืนมาคุยธุระกันนะครับอ่าเมื่อคืนมาคุยธุระกันขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องสำหรับลำเพื่อนออนไลน์มีคือเก่าครับหนึ่งวันหนึ่งร้อยสิบเก้าบาท สามวันสามสามสาม หักแพงเบิ่งแย่งกันครับให้มีแต่ความสุขความเจริญกับพี่น้องผู้ใดที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังขอบคุณสวัสดีครับเพลงสิมาเลยกับสิสิเขา